สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้อยู่สารคามครับผม แต่งเพลงข้างทุ่งนาครับกับน้องชาย นะครับแต่งแบบสดๆเนี่ยครับ เอาผมดูสิจบเพลงอยู่พี่น้องมาเป็นกำลังใจซอยกันเอาเกี่ยวกับเพลงนี้แหละครับบรรยากาศที่ต้อง เพลงหนาหนาว
หน้าหนาวครับ
เอาลองเบิ่ง
หน้าหนาวปีนี้ บ่มีน้องอยู่เคียง กาย ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด แนวหัวใจของเจ้า บ่อยู่ เขาจาก
เขาจาก
ไป แล้ว เหลือแค่คำว่าสู้
เดี๋ยวจะไอ้ไก่ตัวก่อนนะ มันสิลงขวานะสิ แนวหัวใจ บ่ อยู่ จากไป
เหลือไว้แค่คำว่าเหงาผีบ่ดีเลย
กันนะ
เดี๋ยว มันบ่ได้มันซาโพดพวกนึงอะ
ตัว
หน้าหนาวปีนี้ บ่มีน้องอยู่เคียงกาย ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็จักสิเฮ็ด
เอาไม่ ไอ้ก็ลงขอดไป
จั่งใด
หน้าหนาว
ปีนี้ บ่มีน้องอยู่เคียงกาย ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด แนวหัวใจของเจ้า บ่อยู่ เขาจากไปแล้วเหลือไว้ แค่คำว่าเหงา ฮู้บ่น้อ ว่าอ้ายนั่งเศร้าผู้เดียว
บ่นอ
ว่าอ้าย
นั่งเศร้า
นั่งเศร้า ผู้เดียว
ผู้เดียวแล้วมันสิขึ้นวักทรงไว้เนี่ยเอาไว้ จากไปแล้วเหลือไว้
ไว้
แค่
แค่คำว่า
ตัวขึ้นตัวลงแค่สาบทเขาจากไป
ไปแล้ว
เหลือไว้
ไว้
แค่เนี่ยแค่มันสิขึ้นว่าแค่สินะเขาจากไปแล้ว
แค่คำ เขาจากไปแล้ว เหลือไว้ แค
แค่ค่ำว่า
คำว่า เหงา เขาจากไปแล้ว เหลือไว้ แค่คำว่าเหงา หูบ่นอ อ้ายนั่งเศร้าผู้เดียวใจอ้ายหูบ่นอ ว่าอ้ายนั่งเศร้าผู้เดียว
เออ
หูบ่นอ ว่าอ้ายนั่งเศร้า ผู้เดียว
เสียงนี้เสียงนี้
หูบ่นอ ว่าอ้ายนั่งเศร้าผู้เดียว
ผู้เดียวเดียว
ผู้เดียว
ฮู้บ่น้อ อ้ายนั่งเศร้าผู้เดียว
นะได้แบบนี้นะ
ฮู้บ่
หูบ่นอ ว่าอ้ายนั่งเศร้า ผู้เดียว
จากก็จากไป
ว่ายังไม่ถึงวัน ยังเอาบรรทัดนี้ก่อน
เอามาเถอะเดี๋ยวคนบ่
เออขีดเราก็ได้เออหูมันก็ได้เราค่อยคิดไม่ก็ได้เออ
นี่บ่
ฮู้บ่น้อ
ว่าอ้าย
อ้ายนั่ง
นั่งเศร้า
ฮู้บ่น้อ
ผู้เดียว
ว่า อ้ายนั่งว่าอ้ายเด้อให้เสียงต่ำ
หูบ่นอ
ฮู้บ่
ว่าอ้ายนั่ง
ว่าอ้ายนั่งเศร้า
ว่าอ้าย
ว่า
นั่งเศร้าผู้เดี
ไก่แล้วก็สิจบไปนะ
ยว
ฮู้บ่น้อ
ว่าอ้ายนั่งเศร้าผู้เดียว
ว่า
ฮ้อนแดด
ปิดก่อนเดี๋ยวพี่น้องปิดก่อนตอนนี้มันยาวปิดไปก่อนปิดก่อนเดี๋ยว